oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี ชิคาบูมบิ๊กชิคไก่กรอบอร่อยเข้าเนื้อ สั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12 ริต้าเลือกอาลิเซ่ผิวดูกระจ่างใส ริ้วรอยแลดูจางลง หาซื้อได้แล้ววันนี้
แน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญของเราหนูเป็นครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ครั้งแรก
น้องวินนี่ยังมาบ้างเนาะ
ใช่
น้องวินยังมาบ้างขอต้อนรับครับน้องมินพีชญาแล้วก็วินเมธาวินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาเป็นอิสระนานแค่ไหนแล้วลูก
ประมาณช่วงโควิดเข้าเลยค่ะพี่มดดำใช่
แหม่ช่วงโควิดมันช่วงเป็นอิสระช่วงพอดีเลยเนาะ
ใช่ก็คือแบบพอโควิดเข้าปุ๊บสัญญาก็หมดเลย
ก็เลยอิสระ
ใช่มันเป็นจังหวะ
เลยได้มานั่งคุยกันแบบนี้
แต่แปลกตานะ
แปลกตา
แปลกตา
ใช่
ดีใจไม่เคยได้เจอ
ไม่เคยมานั่ง
ติดตามตลอด
ขอบคุณค่ะน้องวิน
ครับ
เป็นไงบ้างหล่อขึ้นเยอะ
มาก
หล่อขึ้นเยอะจากแบบว่า
เหมือนเป็นหนุ่มแล้วอะ
แล้วอะ
เป็นหนุ่ม
อาจจะเห็นตั้งแต่ตอนอ้วนจนแบบตอนนี้กลายเป็นหนุ่มหล่อไปแล้วอะ
ใช่
ใช่ผอมลงด้วยครับผอมลง
กระแสไบรท์วินมันเปลี่ยนชีวิตหนูยังไงบ้างลูก
โหก็เปลี่ยนเยอะมากครับ นี่ก็น่าจะ2 ปีได้แล้วครับ
ปีเนาะ
ก็ได้ทำหลากหลายหลายอย่างมากในวงการครับเรียกว่า 2 ปีเป็น 2 ปีที่ได้ทำแทบจะทุกอย่างในวงการแล้ว
จริงหนูรู้สึกไงว่าจากวันหนึ่งเขาเป็นแบบว่าอย่างน้องมีนเนี่ยอีกคนเดี๋ยวเรามาคุยกับมีนจากวินจะเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบว่าไม่มีความมั่นใจด้วยซ้ำไป
ครับ
จากที่แบบว่าพี่จำว่าวันที่วินมาวินยังบอกว่าเป็นเด็กอ้วนคนหนึ่งแล้วพยายามใช้ความสามารถลดความอ้วนลงมาจนแบบได้หล่อ
เขาเก่ง
แล้วจนวันหนึ่งได้มาเป็นดาราอยู่แถวหน้าของประเทศอ่ะ
โอ้ครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นเด็กที่ขี้อายมากแบบว่ายืน present งานหน้าห้องอย่างเงี้ยก็ขาสั่นและกลัวมากแบบตื่นเต้นตลอดเลยครับแต่ว่าพอได้มาทำงานในวงการเนี่ยคือต้องละทิ้งสิ่งพวกนั้นไปหมดเลยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้คือเราก็ไม่ได้ถึงกับอ้วนขนาดนั้น แต่ว่าแค่มีเนื้อมีหนังอวบๆนิดนึง
เอาจนหล่อ
ครับแล้วก็ผอมลง
กลายเป็นเด็กจนหล่อแล้วแบบว่ากลายเป็นหลายๆคนอยากจะร่วมงานกับวินไปเลย
ขอบคุณมาก
ชีวิตมันเปลี่ยนไปไงบ้างดีเลย
ก็ดีครับก็ได้ทำอะไรหลายอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีได้มีประสบการณ์มากขึ้นครับผม
ปกติจะเห็นว่าซีรีส์วายเนาะจะต้องแบบซีรีส์วายหรือผู้ชายเยอะวันนี้แบบเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีนางเอก
พระเอกนางเอก
มีนางเอกกับเขาแล้วก็ได้นางเอกจากช่อง 7มา
ได้มาประกบกับมีนพิชญา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มีแต่ผู้ชาย
นึกออกปะ
เนี่ยมินเชื่อไหมอันนี้ขอเมาส์ก่อนนะมินเป็นแฟนคลับไบรท์วินมาก่อน
มีคนบอกพี่มีคนบอกพี่ว่ามีเป็น
ใช่แล้วก็แบบแล้วก็จับพลัดจับผลูก็เป็นจังหวะก็เริ่มเราก็ได้เล่นกับเขาอ่ะแล้วก็แบบมันก็มีความสุขดี
วันที่เขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวได้เล่นกับน้องวินมินรู้สึก
รู้สึกไงบ้าง
ไม่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไปสวัสดีปีใหม่พี่ถา ก็แบบเหมือนเราเป็นอิสระแล้วเนาะเราก็ไปสวัสดีปีใหม่แล้วก็เดินเข้าไปพี่ถาก็บอกเออเนี่ยพี่มีบทละครเรื่องนึงแบบยังไม่รู้เลยนะพล็อตเป็นยังไงนะบอกเล่นกับวิน
แล้วทำไง
โอเคพี่เล่น
ตกลงเลยเหรอ
ยังไม่ได้ดู
ไม่ดูบทอะไรเลย
อันนี้เขาเรียกว่าไม่วิเคราะห์บทวิเคราะห์จากพระเอก
วิเคราะห์จากพระเอก
ค่าตรงค่าตัวยังไม่ทันจะคุยเลย
โอเคเลย
อ๋อหนูไม่ต้องคุยเรื่องค่าตัวอยู่แล้ว เพราะนางเล่นละครไปไม่ได้มีผลให้นางจะรวยขึ้นหรือไม่รวย อ๋อรู้แต่ว่าเล่นกับวินปุ๊บหนูเล่นเลย
มินคือมินช็อกก่อนพี่มดดำอันนี้เมาส์คือแบบเฮ้ยวินไหนไบรท์วินเหรอ เล่นเลยพี่พูดจริงวะวิน
เล่น
ไม่ต้องส่งบทมาเลยรับเลย
พี่ไม่โกหกใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกจริง
อ๋อมีการ reconfirm ว่าไบรท์วินหรือเปล่า
แล้วหลังจาก กลับมาก็คือส่งบทมาเลย
แต่ชอบที่ถามพี่ถามว่าพี่พูดจริงใช่ป่าวะ
ไม่คือเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลย เราเข้าไปสวัสดีแบบถ่อมตัวนอบน้อมเลยอย่างเงี้ย
อย่างน้องวินอย่างน้องวินเองเนี้ยต้องเล่นกับมีนซึ่งเขาแบบเป็นนางเอกแบบระดับต้นๆน่ะของเมืองไทยอ่ะเรารู้สึกไงแบบอุ้ยได้ประกบมินพีชญาเลย
ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจมากคือเราไม่คิดไม่ฝันดีกว่าเพราะว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่มินที่เป็นแบบว่าเบอร์ต้นๆอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ
เก่งไหมเก่งไหม
เก่งไหม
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 เก่งตอนนี้ก็เก่งเนี่ย
ชอบตรงที่ถามน้องเองแหละว่าเก่งไหมเก่งไหม
แสดงว่าในกองจะต้องเกรงใช่ไหม
ใช่ไม่เจอกันวันแรกอ่ะก็คือเกรงทั้งคู่เพราะเราก็คือชื่นชมเขา
เราก็แฟนคลับ
เกรงเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเพราะส่วนใหญ่เราจะเล่นกับคนในตึกด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
ใช่
แล้วเราจะทำยังไงเราจะแบบว่าไปทำความสนิทกับน้องยังไงมีน
ก็วันแรกอ่ะมินคิดอยู่แล้วมันต้องเกรงกันอะไรเงี้ยก็เลยเอาน้องหมาไปค่ะ
เอาหมาไป
เอาน้องหมาไปแล้วก็
ไปวิ่งเล่นในกองเหรอลูก
ใช่ก็แบบวันถ่ายภาพเนี่ยภาพเนี่ยแหละก็ถ่ายอ่ะก็เราเอาน้องหมาไปเราก็เลยมีหมาเป็นเหมือน buffer
ใช่
คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคุยเรื่องหมาก็เลยครั้งต่อไปผมก็เลยเอาหมาไปบ้างเอาหมามาเจอกับหมาคุยกัน
อะไรนะเอาหมามาคุยกัน
ไม่มันเป็น feel แบบเขิน
เอาหมามาเล่นกัน
ใช่หมามาเล่นกันหมามาเล่นกัน
เอาเป็นการละลายพฤติกรรม
เป็นการละลายพฤติกรรมแล้วหลังจากนั้นมันก็ดีขึ้นตามลำดับอะไรอย่างเงี้ย
มินวีหนูจากที่พี่เคยเพื่อนๆพี่อยู่ว่าแกบอกโอ้โหมินพีชญานี่มีคำถามหนึ่งว่าจะมาเป็นดาราทำไมเนื่องจากว่า ถ้าเป็นขอนแก่นเนี่ยนางถือว่าเป็นคนรวยของ
สุด
เป็นเศรษฐีขอนแก่น
ทำไมลูกอยู่ดีลูกมาเป็นดาราเพราะอะไร
คือหนูคือมินรู้สึกว่าแบบ คือตอนนั้นเอาจริงนะประกวดมิสทีนเข้าจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์
ใครเป็นคนไปยุให้หนูไปประกวด
คือเขาไปประกวดที่ขอนแก่นเลย ก็เหมือนตามจังหวัดภาคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วขอนแก่นปีนั้นเขาก็บอกว่าแจกรถกับเงินรางวัล 300,000 บาท แล้วปีนั้นอ่ะมินก็ไม่คิดอะไรมากมินเพิ่งกลับมาจากแลกเปลี่ยนต่างประเทศค่ะที่อเมริกาพอกลับมามินก็ ก็ถามเขาว่าได้เงินเท่าไหร่แล้วคืออยากได้รถกับอยากได้เงินก็เลย
<laughs> เออ
โอ้โหบ้านหนูพ่อแม่หนูมีเต็มเลยนะลูก
ประกวด ไม่ใช่แต่เขาไม่ให้แบบตอนเด็กๆเขาสอนให้
เออ
อ่า
หาเงินเองไงคะใช่
อ๋อตั้งแต่เด็กๆที่บ้านหนูจะสอนอย่างนั้น
ใช่เขาไม่ให้อะไรเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือเพิ่งมาให้ตอนโตคือเหมือนแบบเขาจะสอนเราอะให้เราทำงานเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตั้งแต่อายุ15ก็คือ ฉันจะหาเงินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็น
อืม
อืม
ที่มาของการแบบเข้าวงการ
ไม่แต่อันนี้เพิ่งรู้นะว่าพอประกวดมิสทีนเสร็จก็ไป
อืม
cast ช่อง7แต่ช่อง7ไล่กลับบ้านบอกกลับไปเลยเล่นแบบ
ใช่ จริง
ตอนนั้นเกิดทำไม
นี้
ไม่จริง
อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้
ไม่คือเรื่องของเรื่องคือเราก็เข้าไปพร้อมกับแพ็คมิสทีนที่ได้ 5 คน
อ่า
top
ค่ะ
อืม
5 พอเข้าไปอ่ะทุกคนก็ cast หมดแล้วมีเป็นคนสุดท้ายแล้วมันเหลือเวลาอีก5
ค่ะ
นาทีจะหมดเวลาแล้วล็อตอื่นต้องมา cast แล้วแบบตอนนั้นก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วก็พูดบทไม่ได้ก็พูดไม่รู้เรื่องคือเด็ก15 17อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไล่ออกมาเขาบอกว่าถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยกลับบ้านไปเลย
อืม อืม อุ้ย อุ้ยสงสาร
ร้องไห้เลยนะหน้าชาเลยอ่ะ
ตอนนั้นเราเด็กๆด้วยเนาะร้องไห้
ใช่แต่พอมาคิดย้อนกลับวันนี้นะถ้ามินเป็นอย่างนั้นมินก็คงพูดอย่างนั้นเหมือนกันอะก็พูดไม่รู้เรื่องอ่ะก็คือไม่ได้โทษ
เออ
casting แต่ว่าคือจะบอกว่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่จะเข้าวงการเงี้ยคือบางทีมันอาจจะไม่
อืม
อืม
ได้ผ่านแค่ครั้งแรกหรอกแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเราอยากทำคือเราก็ถ้าเขาพูดอะไรเราก็เอากลับมาดูว่าเราทำได้ดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นโกรธมากเลยนะวันนั้นไม่คิดงี้ วันนั้นรู้สึกแบบ
ร้องไห้เลยอ่ะ
วันนั้นรู้สึก
จนจากวันนั้นจากที่เด็กคนที่เขาบอกเฮ้ยไม่เอาอะไม่เอาเด็กคนนี้เด็กคนนี้กลับไปใหม่เหอะจนกลายมาเป็นนางเอกที่แบบว่าหลายๆ
หน้าชา ใช่
เออ
คนอยากร่วมงานด้วยเป็นแบบสินค้าหลายๆอย่าง
จริง
อยากร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างลูก
ดีใจมากเลยค่ะไม่คิดไม่ฝันว่าตัวเองจะมีวันนี้เอาจริงๆไหมตอนที่ได้เล่นเรื่องแรกอะแล้วก็คิดว่าตัวเองจะจบแค่นั้นแล้วเพราะอยากได้เงินใช่ไหมคะ
อืม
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 เพราะหลังจากนั้นมันก็มาของมันเรื่อยๆอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเราก็ขอบคุณประชาชนทุกคนที่แบบรักแล้วก็พรีเซนเตอร์ทุกตัวอีเวนต์อะไรเงี้ยลูกค้าทุกคนที่แบบเมตตาเราเอ็นดูเราเงี้ยทุกวันนี้เราก็ดีใจอะ
ค่ะ
ไม่เคยเจอนะ
อืม
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอพี่นะ
เออไม่เคยนะ
เหรอครับ
มดดำ
แปลกไหม
สองคนนี้
จะไม่ค่อยได้มีโอกาสสัมภาษณ์มีนอยู่
ใช
ใช
พี่ไม่เค่ยมีโอกาสอย่างนี้
แล้วเนาะ
่
ยังเจอตลอดไงนึกออกป่ะแต่อย่างนี้ไม่เคยเจอ
อ่ะบ้านเดียวกันไงอืม
อืมครับ
แต่มินดูตลอด
โอ้
คนละ
นะ
ขอบคุณค่ะ
บ้าน
ชอบ
อย่างน้องวิน
ครับ
ยังบอกว่าตอนนี้ มีในตอนนี้เป็นอิสระแล้วขอบคุณที่อย่างน้อยก็เลือกที่จะมาร่วมทำงานกับ GMM
ใช
ค่ะ
่
TV
ดีใจมาก
แล้วก็มาเป็น on air ที่ GMM25
ค่ะ
เป็นครั้งแรกเขาบอกเป็นแฟนของตึกนี้อยู่แล้ว
ก็คือเข้ามาสวัสดีหลังจากนั้นก็เข้ามาไม่หยุดเลยค่ะ นี่ร้องเพลงด้วยนะ
<laughs>
เออจริงเหรอ
โอ้ยจริงเหรอ
คือเทียบเท่าเด็ก GMM ทุกคน
ได้ทำทุกอย่าง
ได้ทำทุกอย่างคือวินได้ร้องเพลงประกอบละครมินก็ได้ร้องเพลงประกอบละครเนี่ย
ได้ร้องเพลงด้วย
อืม
ล่าสุดเพิ่งออกมาวันนี้ค่ะ
ค่ะ
EP ที่เพิ่งจบไปเนี่ย
จะได้ยิน
ใช่
อุ้ย
เสียงมีนร้องเพลง
เพิ่งได้ยินนั่นแหละมินเพิ่งร้องแล้วเดี๋ยวจะมีแบบเซอร์ไพรส์มี MV อะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อื
เดี๋ยวกลับมาคุยกับน้อง
อ
ม
วินกันบ้าง
ครับ
ค่ะ
น้องวินตอนนี้จริงๆน่าจะเป็นแบบพระเอกอันดับต้นๆ
โอ
ของช่องเราเลยนะ
ของตึกของช่อง
้
อืม
GMM25 ของแบบตึกแกรมมี่ได้เลยล่ะจะบอกงี้เดี๋ยวช่วงหน้าขออนุญาตคุยกันหน่อยนะลูกนะไม่ได้เจอ
ครับ
นะครับ
กันเกือบปีเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ฮะ
อืม
สนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่งอยู่คู่ครัวไทยมากกว่า 60 ปี ชิคาบูบิ๊กชิคไก่กรอบอร่อยเข้าเนื้อ สั่งเลยที่เดอะพิซซ่าคอมพานี 11 12 ริต้าเลือกอาลิเซ่ผิวดูกระจ่างใส ริ้วรอยแลดูจางลง หาซื้อได้แล้ววันนี้
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้